สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าความรักปักหลังระหว่าง 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ ความรักของผู้คุณจะเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็มาอัปเดตความรักนั่นแหละเนาะ แม่หมอจะดูคนโสดก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะ มาขอพลังงานของคนโสด ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ว้าว 3 ถ้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนมีเรื่องให้ดีใจแหละ มีเรื่องให้ดีอกดีใจ เฉลิมฉลอง ปลาบปลื้มนะคะ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรชัยโยโหฮีอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่งอ่ะก็พวกคุณได้มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเข้าสังคมก็ได้นะคะ เข้าสังคม แต่แม่หมอจากพลังงานมีความรู้สึกว่าคุณมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จแล้วเกิดความดีอกดีใจเนาะแบบเนี้ยเนาะ มีความสุขอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีความสุขก็ได้ หรือมีความสุขอยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มสังคมก็ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อเนาะ7 เหรียญนะคะ ในเรื่องของการรอคอยเงินนะ คนโสดนะคะ รอคอยเงิน รอคอยสิ่งที่คุณทำเอาไว้ สิ่งที่ลงทุนเอาไว้นะคะ รอคอยเงิน รอคอย ผลตอบแทนกลับมา รอคอยให้มันเงินมันงอกเงยขึ้นมา หรือบางคนรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยนะคะ อยากเจอรักที่ดีอ่ะ อยากเจอรักที่เข้ากันได้นะคะ เคมีตรงกันอะไรประมาณนี้7 คทานะคะ การต่อสู้ การฝ่าฟัน หรือจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย มีอุปสรรคเข้ามา มีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ แต่คุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะ แม่หมอมองว่านี่7มาทั้ง7 7นะคะ ความเหนื่อยยาก ความต้องใช้การอดทนนะ คุณต้องสร้างความแตกต่างนะคะ คุณต้องสร้างความแตกต่าง สร้างความโดดเด่นขึ้นมาเพื่อให้เหมือนใคร เพราะว่าบางคนทำอะไรแล้วอาจจะมีคนลอกเลียนแบบคุณก็ได้เนาะ เขาเรียกว่ามีอุปสรรค มีคนมาคอยขัดขวางคุณนั่นแหละนะคะ ต้องแบบเปลี่ยนเทคนิคในการ ทำงานหรือว่าทำกิจการค้าขายอะไรบางอย่างเงี้ย อย่างสมมุติคุณค้าขายใช่ไหม ก็อาจจะมีคนมาค้าขายเลียนแบบคุณอะไรแบบนี้นะ ตัดราคา แบบนี้นะคะ มาดูขอดูสถานการณ์ความรักคุณดีกว่านะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน สถานการณ์เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ The Sun อัศวินเหรียญ โอ้ The Star <laughs> ความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ เริ่มมีความหวังใหม่กลับเข้ามาในชีวิตนะคะ มี The Sun เข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะพบคู่เนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่มาจากคำอธิษฐานก็ได้นะคะ หรือว่าเนื้อคู่ที่เข้ามาแล้วสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของคุณ สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณมาพร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภทางการเงินด้วยนะคะ ความสำเร็จทางการเงิน The Star มานะคะ คุณมีเกณฑ์บางคนถ้าเจ็บมาก่อนหน้านี้คุณจะเยียวยาจิตใจคุณหรือเขาเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณก็ได้นะคะ คือในเรื่องของสภาพจิตใจถ้าบางคนก่อนหน้านี้มีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมาคุณจะดีขึ้นแบบมากๆคุณ move on ได้นะคะ แล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ คุณจะมีความหวังใหม่เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก นะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกุม ราศีธาตุไฟก็ได้ เป็นชาวคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้ เป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกัน ชาวธาตุไฟก็สิงห์ธนูเมษนะคะ สิงห์ธนูเมษนะ มาดูซิเขาคนนี้เป็นใครนะ ขอดูพลังงานคนคนนี้หน่อยนะคะ เขาเป็นใคร อ้าว เก้าไม้เท้า <laughs> 4ถ้วย โอ้ เขาเป็นคนที่รอคอยคุณอยู่ เป็นคนเก่าปะเนี่ย นะคะ เขาเป็นคนที่ รอคอยคุณอยู่ แล้วก็คิดถึงคุณตลอดเวลานะ เฝ้าคอย เฝ้าคิดถึง มีคนมามอบรักให้เขา เขาก็ไม่สนด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนมันมีกำแพงปิดกั้น พวกคุณมีการบล็อกกันหรือเปล่า มีการปิดกั้นกันไหม แต่มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอย จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยากจะ เขาเรียกว่าอะไร มันมีบางสถานะที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ เลิกรักคุณอะ หรือว่าเลิกรอคอยคุณอะ แต่เขาก็ทำไม่ได้นะ จำใจจำอยู่ ต้องอยู่อย่างเงี้ย คือเหมือนมันเป็นสถานการณ์ที่เขาไปไม่ได้นะ ยังอยู่ตรงนี้ ยังรอคอยคุณอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่ไปไหน เนี่ย เขาเป็น ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำ กรกฎ มีน พิจิก ได้หมดเลยนะคะ มาดู แล้วคุณกับเขาจะได้คบกันไหมนะ มาดูซิ คุณกับเขาจะได้คบกันไหมคะ โอ้ 6เหรียญ 6คทา โอ้ 1ถ้วย <laughs> ได้คบไหมล่ะ เขาจะมาขอโอกาสนะ เขาจะกลับมานะคะ จะกลับมามาขอโอกาสคุณนะคะ มาขอเริ่มต้นกันใหม่ นี่ ความรักมันยังเต็มเปี่ยม มันยังแบบ ล้น คือยังเอ่อล้นอยู่เลยอะนะคะ ความรักยังล้นจิตล้นใจอยู่เลยนะคะ มีเกณฑ์การกลับมาขอโอกาสนะคะ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการกลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนแม่หมอบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้เขามีตัวเลือกหรือเขา มีคนคุยหลายคน เขาจะเลือกคุณ เขาจะเลือกได้นะคะ ตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่าเขาจะเลือกใคร และเขาจะมุ่งตรงมาที่คุณเลย มาขอเริ่มต้นใหม่แบบชัดเจนด้วย นะคะ มาดูซิการกลับมาครั้งนี้การคบกันนะ จะดีไหมคะ การกลับมาคบกันครั้งนี้จะดีไหม Strength โอ้ Judgment 8 เหรียญ โอ้ ดีมากๆนะคะ แม่หมอบอกเลยว่ามันยังไงก็ต้องกลับมา มันมีความผูกพันกัน บางทีจิตวิญญาณสื่อกันได้ ติดต่อกันได้ เซนส์สื่อถึงกันได้ จะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบที่จริงจังมากขึ้นแบบมากๆเลยนะ การกลับมาครั้งนี้อาจจะอยู่ไม่ห่างจากคุณเลยก็ได้นะคะ เหมือนตัวติดกันน่ะ เนาะ เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนใหม่ คนที่ไม่มีคนเก่านะคะ แม่หมอมองว่า เขาเป็นคนในอดีตชาติของคุณ มีเกณฑ์การวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ ถูกทิ้งถูกเทมาก็ได้นะคะ แล้วก็ มาเจอกับคุณ เขาก็รอคอยในส่วนของความรักที่จริงจัง ความรักที่เอาอกเอาใจ หรือว่าความรักที่มันเข้าอกเข้าใจกันนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์จะมาขอความรักกับคุณ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ มาดูซิคุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนสำหรับคนใหม่นะคะ เจอที่วัดน่ะ บางคนเจอที่วัด บางคนเจอสถานที่การศึกษาการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะคะ เจอในสถานที่ที่ดีมากๆเลยนะ มาดูนะคะ เขาเห็นคุณครั้งแรกแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงลิ้นพันกันแล้วเนี่ย <laughs> นะ ดีใจไงดีใจ แล้วรู้สึกยังไงนะคะ มาดูกันนะ คนคนนี้เห็นคุณคนโสดเมถุนครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไง แฮงแมนเหรอ <laughs> รู้สึกยังไงอ่ะ อีกใบหนึ่งแล้วกัน 4 ดาบ โอเค เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ยึดติด อะไรบางสิ่งบางอย่าง คือเป็นคนที่นิ่งมากๆ เป็นคนที่คิดไม่เหมือนใคร เป็นคนที่นิ่งเงียบ แบบเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าคุณเป็นคนนิ่งนั่นแหละ แต่ว่ามองว่าคุณเป็นคนมีปัญญานะ คุณนิ่งก็จริง แต่คุณเหมือนคุณ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่มีสติปัญญาน่ะ เป็นคนที่ เงียบ นิ่งๆ เงียบๆ แบบเนี้ย สิ่งที่เขามองคุณ นะ แล้วคุณล่ะเห็นเขาครั้งแรกคุณคิดรู้สึกยังไง 5เหรียญเหรอคุณไม่ค่อยชอบเขาใช่ไหมครั้งแรกเลยอ่ะ คุณรู้สึกไม่ประทับใจไม่ได้ปลาบปลื้ม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็มีในส่วนของความรักให้กันอยากสร้างความมั่นคงด้วยกันครั้งแรกเห็นแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกับคนคนนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ตกหลุมรักเขานั่นแหละนะโอเคมาแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะมา พลังงานสวยอะสวยมากๆนะ มาดูคนมีคู่สิ มาขอพลังงานของคนมีคู่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน Temperance นะคะใบแรกมีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายงานย้ายที่ทำงานย้ายบ้านมีการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนเกิดไอเดียบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ก็ได้นะคะ บางคนกำลังปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือว่าปรับเกี่ยวกับสภาพจิตใจก็ได้นะคะ ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่ จะได้รับความรักจะได้ข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ก็ได้นะข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานขอนะคะจะได้รับอะไรแบบนี้ มาดูต่อนะคะ โอ้อัศวินถ้วยนะความอ่อนหวานความอ่อนไหวนะคะ เจ้าชู้ปะเนี่ย <laughs> เจ้าชู้กลุ้มกลิ่มปะเนี่ยตัวคุณเองอะนะชาวเมถุนคนมีคู่นะดูกุ้มกิ่มปะเนี่ยนะ แต่คุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีนั่นเองเป็นคนอ่อนโยนนะคะสังเกตจะมีแต่น้ำน้ำน้ำขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะเป็นคนแบบบางครั้งอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเหมือนกันนะคล้ายๆว่าอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงง่ายอารมณ์มันอ่อนไหวอ่ะ ดูหนังเศร้านี่ก็ร้องไห้น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงอะไรประมาณนี้ นะคะเอามาดูต่อนะ ขอพลังงานคู่ของคุณชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะคู่คุณเป็นยังไงนะคะ โอ้ Magician นะคะ การประสบความสำเร็จหรือเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะ เป็น Magician เลยอะทักษะการพูดจาไม่ต้องพูดถึงนะ การเจรจาการค้าการขาย การพูด การติดต่อสื่อสารทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะทำงานใดๆ อาชีพใดๆก็ตามนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมาก เนาะ ยิ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนี่เจ๋งเจ๋งมากๆนะคะ เฉลียวฉลาดมากๆอ่ะ โอ้ห้าดาบเป็นคนใจร้อน เอาอะไรเอาให้ได้ดังใจเลยนะไม่ยอมคนไม่ยอมใครขับรถเร็วอีกต่างหาก นะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันน่าดูนะ ใครอย่าไล่มานะไล่กลับทันที ประมาณเนี้ย สามไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์การขยับขยายการมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ นะคะตัวเขาเองก็เป็นคนที่เริ่มต้นอยู่แล้วเริ่มต้นอะไรได้ตลอดเวลาเริ่มต้นได้ใหม่ๆเสมอนะคะหาโอกาส การหาโอกาสการขยับขยายการมองเป้าหมายใหม่ๆขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มาสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีเมถุน เดทขึ้นมา มีเกณฑ์การจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะ ขอความเคลียร์ความชัดเจน เห็นไหมขึ้น Temperance ตั้งแต่ใบแรกนะคะแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ของเขา เนาะ พวกคุณสุดท้ายเป็นใบสามไม้เท้าพวกคุณมีปัญหากันแน่ๆนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีการ จบกันไปแล้วรอบหนึ่ง นะจากกันไปแล้วรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่รอบนี้ขอความชัดเจนจริงจัง แล้วก็ เขาเรียกอะไรเอาจริงเอาจังเคลียร์กับปัญหา ไม่งั้นไม่ยอม นะคะ แต่สุดท้ายนะคะแต่สุดท้าย การกลับมาหรือการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นได้ด้วยดี เนาะ คนที่เป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ คุณจะเป็นฝ่ายชนะ คุณจะเป็นฝ่ายชนะไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ นะคะ คุณจะเป็นฝ่ายที่ เหนือนะเหนือกว่าหรือว่าเป็นฝ่ายที่กำชัยชนะนะคะ ขอดูสรุป3ใบนะคะ ขอดูสรุป3ใบ มาดูซิ ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ 10ไม้เท้า9ไม้เท้า3ถ้วยนะคะ น่าจะมีปัญหากันจริงๆแหละนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะทำงาน หนักมากเกินไปหรือว่าพวกคุณก็มีภาระที่มันต้องแบกต้องรับอะนะ มีเกณฑ์การ ถูกทิ้งถูกเทกันไปพักหนึ่ง แล้วก็กลับมา เป็นครอบครัวกันใหม่นะคะกลับมารักกันใหม่กลับมา แฮปปี้กันใหม่นะคะประสานความสัมพันธ์สานความสัมพันธ์กันใหม่เป็น3ถ้วยนะ โอเคก็บทสรุปค่อนข้างสวยนะคะก็แม่หมอขอให้คุณโชคดีเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ